ต้องพูดด้วยว่าเสียวเสียว
เขาลงกันลบสี่สิบนะเขาไม่ได้ลงมันลบร้อยสาม
อ่าเสียวต้องพูดด้วยต้องพูดว่า
เออการลงแบบลบร้อยสามสิบเด็กๆทำนะ
เสียวเสียว อย่าลืมพูดว่าเสียว
นี่นี่มา มาดูเครื่องกัปตันมวล go around ก่อนดีกว่า แต่จริงๆแล้วถ้าเป็น
ลำนี้หลังเบากว่าด้วย
ถ้าเป็นสายการบินไทยเวอร์ชวล
พี่มูลพี่มวลไม่พูดว่าเสียวอ่ะ จบเลยจบต้องพูดว่าเสียวด้วยเสียว
กฎของไทยเวอร์ชวลก็คือห้าม go around นะครับ go around พ่องเปลืองน้ำมัน
เอ
<laughs>
อแล้วลุงโกทำไม
ก็นั่นน่ะสิ go ทำไมวะเนี่ย go เพื่อให้ถาม
ยั่วนะยั่วยั่ว
go เพื่อให้ถามไง <laughs> อยากจะให้ดูสนามบินสวยๆเนี่ย เพราะฉะนั้นว่าผู้โดยสารจ่ายตังค์แล้วยังยังดูไม่เต็มอิ่ม ก็เลยดูให้ดูสักนิดหนึ่ง
นิดเดียว
อ้าวกัปตันเจลงไหมเนี่ย
ไม่ลงนะไฟจ่อนะพี่เจ
ดูเหมือนดูเหมือนไม่ลงนะเนี่ยกัปตันเจเนี่ยแอร์บัสลำนี้ไม่ลงนะ
กลับไปลงไอ้นี่เปล่ากลับไปลงศูนย์หนึ่งเปล่า
ขอกลับลงศูนย์หนึ่งเหรอ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวขอ ไทยเวอร์ชวลลงก่อนนะครับ
ลอยเท้งเต้งนะ
กัปตันมวลขอลงก่อนกันแล้วกัน มาแล้วครับ วันนี้เราใช้ Airbus เอ สามห้าเก้า ของสายการบิน British Airways ครับ ลงด้วยความสวยงามตามท้องเรื่องไหม เดี๋ยวมารับชมกัน ซึ่งกัปตันกัน landing ไปแล้วนะครับ กัปตันกันวันนี้ landing ได้สวยงามมาก ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ ฟุต per minute
อ่า
ส่วนกัปตันมวล land ไม่ได้เรื่องครับวันนี้ลบสี่สิบครับ
อ่า
ใช้ไม่ได้นะอย่างเงี้ยลงนิ่มเกินไปอย่างเงี้ยต้องไล่ออก
ไล่ออก
ดูดิ
ไล่ออกนะลุงไล่ออก
โอ้ผู้โดยสารรู้ไหมเนี่ยว่าตอนนี้เครื่องบินลงแล้วเนี่ย รู้สึกหรือเปล่าเนี่ย น่าจะไม่รู้สึกนะว่าเครื่องบินลงเรียบร้อยแล้วนะ
ต้องให้แอร์ไปปลุกนะ
อืมต้องให้แอร์ไปปลุกเลยบอกโยมโยมถึงแล้วนะ ลงได้แล้วครับ สนามบินสวยงามด้วยนะครับ ที่ประเทศไอซ์แลนด์
ขอบคุณค่ะ